สวัสดีค่ะ วันนี้ช่องน้อยร้อยเรื่องจะมาสอนถักทรงเรือ 14.5 นิ้ว EP 2 กันต่อนะคะ ไปติดตามรับชมกันเลยค่ะ หลังจากที่เราถักใส่ลูกปัดเสร็จเรียบร้อยแล้วทั้งหมด 19 แถวนะคะ แล้วเราก็จะถักรอบปากอีก 3 แถวค่ะ ต่อไปก็คือขั้นตอนการทำฐานหัวกระเป๋านะคะ โดยเราจะทำฐานแถวแรก 10 โซ่ค่ะ หลังจากนั้นก็จะ 9 8 7 6 5 จนเหลือ 4 ค่ะ ลดลงเรื่อยๆนะคะ นี่ค่ะ เราจะถักทั้งหมด 10 โซ่ โดยแบ่งเป็นฝั่งละ 5 โซ่นะคะ นับไปเลยค่ะ ฝั่งนี้ให้ได้ 5 โซ่นะคะ หลังจากนั้นก็พลิกกลับด้านค่ะ โดยเว้นช่องที่ 1 ไปลงช่องที่ 2 ค่ะ นับ 1 2 3 ไปจนครบ 9 โซ่นะคะ พอครบ 9 พลิกกลับด้านค่ะ เว้นช่องที่ 1 ไปลงช่องที่ 2 ค่ะ คราวนี้นับให้เหลือ 8 นะคะ แล้วแถวต่อไปเราก็พลิกกลับด้าน จาก 8 ก็เป็น 7 6 5 จนเหลือ 4 นะคะ เราถึงจะหยุดค่ะ นี่ค่ะ พอครบ 4 เราก็ตัดได้เลยค่ะ แล้วก็ไปทำอีกฝั่งหนึ่งเหมือนกันนะคะ พอฝั่งนี้เราก็มาทำฐานทั้งหมด 10 โซ่เหมือนกันนะคะ ฝั่งละ 5 โซ่ค่ะ เริ่มเลยค่ะ โดยช่องแรกเราจะถักขึ้น 2 โซ่ก่อนนะคะ แบบนี้ค่ะ อันนี้นับ 1 นะคะ แล้วก็ 2 3 จนครบ 10 ค่ะ พอครบ 10 ก็พลิกกลับด้านค่ะ เว้นช่องที่ 1 ไปลงช่องที่ 2 ให้เหลือ 9 ค่ะ แล้วแถวต่อไปก็ 8 7 6 5 จนเหลือ 4 แบบนี้ค่ะ เป็นอันเสร็จแล้วนะคะ ฐานหู ต่อไปก็เป็นการทำสายค่ะ ก็คือสายที่เราทำเสร็จเรียบร้อยจะยาวทั้งหมด 36 นิ้วนะคะ นี่ค่ะ ทบครึ่งจะได้ 18 แบบนี้ค่ะ ที่เราทำเราก็จะทำทั้งหมด 5 โซ่นะคะ ถักกลับไปกลับมาเหมือนถักแผ่นก้นค่ะ จนได้ความยาวตามที่เราต้องการก็นำมาประกอบเข้ากับตัวกระเป๋านะคะ เริ่มจากด้านข้างของฐานหูกระเป๋านะคะ ข้างใดข้างหนึ่งก็ได้ค่ะ หรือจะข้าง รอยต่อลูกปัดสุดท้ายแบบนี้ก็ได้ค่ะ ตามภาพเลยนะคะ ต่อไปก็คือขั้นตอนการทำระบายเว้น2ช่องพันหัวเข็มไปลงช่องที่3นะคะ แบบนี้ค่ะ เราจะลงช่องเดิมพันหัวเข็มลงช่องเดิมทั้งหมด6ครั้งนะคะ แล้วก็เว้น2ช่องค่ะ แล้วก็ถักธรรมดาแบบนี้ค่ะ ทำไปจนสุดถึงอีกฝั่งหนึ่งนะคะ ถ้ามันเศษ1หรือ2โซ่ก็ไม่เป็นไรค่ะ ก็ให้ถักธรรมดาต่อไปได้เลยนะคะ นี่ค่ะ พอถักเสร็จก็จะได้แบบนี้นะคะ ต่อไปก็จะมาถักดอกไม้ประกอบเข้ากับตัวกระเป๋าก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยค่ะ เก็บปลายได้ทุกจุดอย่าลืมใช้ไฟแช็กลนด้วยนะคะ ทุกครั้งเพื่อป้องกันการหลุดลุ่ยค่ะ หลังจากนั้นก็ทำการติดดอกไม้เป็นอันเสร็จสิ้นนะคะ เป็นยังไงบ้างคะท่านผู้ชมฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้ช่องน้อยร้อยเรื่องด้วยนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ